ครับสวัสดีครับพบกับ เอ็ดดี้ channel คือเก่าครับ ครับมื้อนี้มา อ่าอยู่ฟาร์มควายคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับเพิ่นว่าเพิ่นจะเลี้ยวมื้อนี้แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ลงทอ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนะครับว่า อ่าเพิ่นขุดจอได้ไปถึงไหนแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ครับเป็นไงป๋ามื้อนี้
ฮะ
เป็นไง
เฮ้ย
ครับ
บ่มั่นใจว่าสำเร็จบ่
เอาคือวางสั้น <laughs> เออ
เอาได้ละ
กำลังเป่าน้ำมาเนี่ย กำลังเป่ามาครับ
ว่า
น้ำออกไป
ควันลงทอลงหิน
โอ้ครับ เป็นไงน้ำน้ำถึงน้ำแล้วมั้เนี่ย
ฮะ
ถึงน้ำแล้วมั้
เห็นแล้วครับแต่ว่าจะจะต่อเติมอีกนะไม่ได้ต่อครับเพิ่นจะน้ำหน่อยไหลเลยนะครับ
โอ้ โอ้ครับครับ อ่าเพิ่นว่าเดี๋ยวจะเบิ้งนะครับว่าน้ำมันสิหน่อยสิหลายส่ำใด อ่า เราจะสิลงทอครับ
ลงทอลงหินเราต้อง
ลงทอลงหิน
มันก็ต่อน้ำลงไปอีกเรื่อยๆนะครับ
ครับ เอาจนน้ำพ่อใส่เนาะ เอาจนน้ำพ่อใส่
เออ พ่อใส่พ่อใส่นะ
ครับครับครับ
พ่อพ่อก็ต่อเติมอีก
ครับ เป็นท่อหกนิ้วพี่น้อง ครับ ตอน ตอนนี้ก็อยู่ตอนไหนเมื่อวานยี่สิบเมตรตอนนี้อยู่จักเมตร
ยี่สิบครับ
ยี่สิบเพื่อเอาเนาะ
รอควันเตรียม
ครับ เพราะว่ากวนตอนนี้เขากวนจะซื้อเขาเป่า
ลงไป ควันในลงคอไปใส่นะ
ใช่ โอ้ครับครับ ครับพี่น้อง เพิ่งก็ลอง เอ่อ เป่าน้ำมึงก่อนนะครับ นี่นะครับพี่น้องไปตะเลียงกล้วยนะครับ บรรยากาศก็คือเก่าแหละพี่น้องนะ ควายก็กินหญ้าอยู่ทั้งคนคือเก่าครับ เอา
เออ
ผู้ใดสนใจ ถ้ามีคนสนใจเนี่ย มีเบอร์โทรบ่ปะ
ฮะ
ถ้ามีคนสนใจอยากจอมีเบอร์โทรบ่
มาไหนก่อน
มีเบอร์โทรบ่ถ้ามีคนสนใจอยากจออีก
โอ้มีอยู่ครับมีอยู่
เออ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวเรา
เออเดี๋ยวเปิดโปรโมทลงนี่ล่ะบอกเลยก็ได้
ครับศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
สามเก้าสามสอง
สามเก้าสามสองนะครับ
ชัดชัย
ช่างชัยนะครับ
ใจบาดาลครับ
เอาอีกเจ้าหนึ่งเอาอีกเจ้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
สามเก้าสามสอง
สามเก้าสามสองนะครับผู้ใดสนใจนะครับเจาะน้ำนะครับ
ลง
เอ่อเอ่อเป็นสร้างบ้านหนองนาคำนะครับหนองนาคำตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรติดต่อนะครับ
อ๋อ
สอบถามเพิ่นได้นะครับสำหรับราคานะครับ
อ๋อ
ผู้ใดสนใจก็จะเจาะน้ำนะครับในการเกษตรนะครับพี่น้อง ไว้ใช้ในการเกษตรนะครับ อ่าไว้ใส่ในครัวเรือนนะครับ อ่าติดต่อสร้างเพิ่นได้นะครับตามเบอร์ที่ อ่าหายไปเมื่อกี้นะครับ นะครับ เพิ่นกะเจาะตั้งเมื่อวานนี่ นะครับ เพิ่นว่าเจาะเอาจน ได้ใส่น้ำพุ่นแล้วครับเพิ่นว่า อ่าผู้ใดสนใจก็ จังโทรติดต่อเพิ่นนะครับ ราคาก็คุยกันกับเพื่อนเอา
ไปเลย
<laughs> ครับ
บอกเลย
มื้อนี้แวะมาเอ่ออัปเดตนะครับพี่น้อง นะครับ ครับ พาเบิ่งทั้งนี้คือเก่าครับ บรรยากาศเบิ่งควายกินหญ้าให้เก่าพี่น้อง ครับ ทั้งเพิ่นกะทั้งไอ้ไฟเจาะน้ำกับเพิ่นกะลง เดี๋ยวเพิ่นลงทอ เฮ็ดหยังเรียบร้อยเขาจังมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ทำงานไปเรื่อยๆอยู่ นะครับ อ่า ก็ยังบ่ทันได้แล้วดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ อ่าอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับในการ เจาะน้ำ อ่าในการที่จะเลี้ยงควายนะครับ ครับ อ่า เบิ่งพี่น้องนะครับบรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีหลายครับเบิ่งนี่ครับ แต่เก่ากับ ตอนสมัย พ่อแม่นะครับ เอ่อ เลี้ยงควายเลี้ยงหยังกับ แต่ก่อนหลายนะครับเขต พื้นที่นี่ เดี๋ยวนี้ก็ควายก็เริ่มจะน้อยลงนะครับ อ่า ก็เริ่มเกษตรกรก็เริ่มจะ หันมาเลี้ยงกันหลายขึ้นนะครับช่วงนี้ อ่า ก็ดีนะครับเป็นการพัฒนาแล้วเป็นการอนุรักษ์ อ่าควายไทยไว้นั่นนะครับ อ่าก็เป็นการสร้างรายได้ไปพร้อมนะครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องนะเบิ่งบรรยากาศให้เขาเขาเจ้านะครับ เจาะน้ำนะครับ สร้างเป็นเจาะน้ำอยู่นะครับพี่น้อง เป่าแล้วแล้วก็จะเป่าน้ำแล้วก็ เหลือแต่ลงท่อนะพี่น้องครับ ครับพี่น้อง เอ่อ บรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง นะครับ มาอัปเดตนะครับ อ่ามื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับการเจาะน้ำบาดาลนะครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยว เอ่อ สงสัยจะได้อัปเดตไปเรื่อยๆนะพี่น้องคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องครับคือมันยังบ่แล้วนะครับเดี๋ยวถ้าแล้วปุ๊บเราจะมาเบิ่งกันนะครับว่าน้ำมันจะได้ จะได้น้ำหลายปานใดนะครับ ครับพี่น้องว่าพอเฮ็ดแล้วเราจะเป็นยังไงแน่นะครับ อ่าเราจะได้น้ำพอใส่บ่นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ดี channel นะครับ อ่า เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ